ใครใช้สายตาเยอะๆแล้วปวดตานะคะ กลับมาอีกแล้วกับการกดจุดตาใสนะอ่ะจุดแรกเลยนะคะ ที่จะแนะนำแล้วหมอชอบกดเองมากๆนะคะ ก็คือจุดชิงหมิง ชื่อของเขาเนี่ยก็คือชื่อแห่งแสงสว่างแล้วนะคะ แค่กดไปตาเราก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ใสขึ้นมาได้เลย ที่เราตาที่เราใช้สายตาเยอะๆแล้วเราปวดกระบอกตาเนี่ยพอเลือดมันมากระจุกตรงเนี้ยทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี เซลล์รับออกซิเจนได้ไม่ดีนะคะ ก็จะปวดตาตาพร่ามัวได้ ตาแห้งอ่ะใครมีอาการตาแห้งนะก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ กดไว้สัก สามถึงห้า วินาทีนะคะ วนกันสามรอบอ่ะ จุดฉวนจู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะนะ แล้วก็เยาแหยนนะคะ จะแนะนำให้กดตรงร่องกระดูกได้เลยนะคะ มันจะตึงๆนิดนึง หางคิ้วนะคะ หางตา แล้วก็ใต้ตาตรงนี้นะคะ อันนี้จะอยู่บนเส้นลมปราณกระเพาะอาหาร อ่า ตึงๆนะ แล้วเราก็สามารถเอามือเรามาขูดแบบนี้ได้ ตรงนี้จะอยู่บนเส้นลมปราณถุงน้ำดี ถุงน้ำดีเนี่ยมันจะออกมาจากหางตา แล้วมันก็ไล่ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บไปถึงก้านคอ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่คนที่ใช้สายตาเยอะเนี่ย จะมีอาการปวดหัวไมเกรน ปวดก้านคอ ปวดหัว ปวดเข้าเบ้าตา ถ้านวดตามนี้เนี่ย ตาก็จะโล่งขึ้นได้มากๆนะคะ ถ้ามีกวาซาเนี่ยหมอก็จะกวาซามานวดๆนะ